วันนี้ทางเราจะพามารู้จักกับ2ไททันที่มีโอกาสได้ปรากฏตัวภายในเกม เนื้อหาในแฟ้มเอกสารนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของภาพยนตร์ คอมิก และเกม ทางเราขอแนะนำให้คุณผู้ฟังรับชมมาก่อน เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังมากยิ่งขึ้น หรือถ้าผมออกเสียงตัวไหนผิดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดพร้อมแล้วก็เชิญเข้ามากับ Tiamat และ Abaddon Tiamat เป็นไททันที่มีรูปร่างคล้ายงู มีการเอ่ยถึงครั้งแรกบนแผนที่ในภาพยนตร์ Monsterverse Godzilla King of the Monster ที่ฉายในปี 2019 และปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในปี 2021 จาก comic Godzilla Dominion และเผยตัวให้พวกเราเห็นในภาพยนตร์ Godzilla X Kong The New Empire ที่เพิ่งออกฉายไป เจ้างูทะเลตัวนี้ได้รับการตั้งชื่อตามเทพธิดาแห่งท้องทะเลของบาบิโลเนียน ซึ่งให้กำเนิดเทพเจ้าที่ต่อมาภายหลังจะทำการสังหารนางและใช้ซากของนางในการสร้างโลกขึ้นมา เมื่อทางโมนาดได้ทราบถึงการมีอยู่ของมันจึงได้มีการตั้งชื่อและเรียกมันว่าไททันนัส Tiamat เรามาลงรายละเอียดที่มาที่ไปของไททันตัวนี้กันดีกว่าครับ Tiamat ได้รับการออกแบบโดยโดบโพบศิลปินด้านไคจูและนักวาดสัตว์ประหลาดชื่อดัง การออกแบบของมันในบางเวอร์ชั่นมีส่วนระบายและแขนขาที่ใหญ่ ซึ่งต่อมาก็ปรากฏอยู่ใน Godzilla X Kong The New Empire ถือว่าเป็นการปรับปรุงดีไซน์ใหม่ให้ดูดีกว่าเดิม ผมว่าผมชอบดีไซน์ล่าสุดที่ใช้นี้นะ เพราะมันดูเท่และเหมือนมังกรน้ำมากเลย ดูไปดูมาก็ทำให้มันรู้สึกเหมือนเกียร์ดอสเหมือนกันนะเนี่ย ใน Godzilla Dominion และ Justice League vs Godzilla vs Kong Tiamat ถูกบอกว่าเป็นงูทะเลคล้ายม้าน้ำที่มีเกล็ดสีม่วงแหลมคม ซึ่งมีขนาดและรูปร่างแตกต่างกันไป โดยเฉพาะหน้าอกที่มีลักษณะหยักและหุ้มเกราะ ในส่วนต่อมาคือร่างกายของ Tiamat จะมีครีบและจุดเรืองแสงสีน้ำเงินจำนวนมาก ตัวของมันนั้นจะมีครีบขนาดใหญ่2อันบนลำตัวที่โค้งไปด้านหลังและปกคลุมไปด้วยหนาม และส่วนหนามที่คล้ายกันก็จะทอดยาวไปตามหลัง มีหนวดคล้ายปลาดุก2คู่ยื่นออกมา รวมถึงมีหนวดขนาดเล็กอยู่ใต้คาง ดวงตามีสีเหลือง และมีครีบคล้ายหู2คู่ที่แยกเป็นส่วนๆอยู่บนด้านข้างบริเวณหัว ใน Godzilla X Kong การออกแบบของ Tiamat จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากรูปลักษณ์ใน comic จะดูใกล้เคียงกับการออกแบบของโดเพสมากขึ้น แถมยังดูคล้ายกับแมนด้าอีกด้วย ดูเป็นมังกรผสมกิ้งกือมากขึ้น ครีบของมันจะมีการเปลี่ยนเป็นสีม่วงเล็กๆจำนวนมากที่เรียงรายอยู่ทั่วร่างกาย โดยจบลงที่บริเวณปลายหาง ในส่วนครีบตรงบริเวณหางจะหายไป ครีบที่เหลือรวมถึงดวงตาจะมีการเรืองแสงเป็นสีแดงอมม่วง และมีขาสั้น4ขา โดยแต่ละขามีนิ้ว 5 นิ้ว และมีกรงเล็บ ครีบตรงหัวจะดูเหมือนหูที่แยกออกเป็น4ส่วน และจัดเรียงคล้ายกับกลีบดอกไม้ ในวิดีโอเกม Kong Survival Instinct การออกแบบของ Tiamat นั้นเหมือนกับที่ปรากฏตัวใน Godzilla X Kong ยกเว้นครีบที่เรียงรายตามร่างกายที่ดูเหมือนเป็นชิ้นๆ ที่แยกออกจากกันและมีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งใกล้เคียงกับโมเดลดั้งเดิมของมัน เอาล่ะ เรามาดูนิสัยของมันกันครับ ใน Godzilla X Kong โมนาดได้จัดประเภทพฤติกรรมของ Tiamat ว่าเป็น Destroyer ดังนั้นในการปรากฏตัวแต่ละครั้ง Tiamat จึงไม่ได้เป็นมิตร โดยการที่ตัวของมันนั้นหวงอาณาเขตมากและมีความดุร้ายเช่นกัน อย่างในเหตุการณ์ที่มันนั้นได้เข้าโจมตีก็อดซิลล่าทันทีที่พบเห็น แต่ก็น่าเศร้าที่ชะตาชีวิตมันนั้นสั้น ไม่ยาวเหมือนตัวของมันเลย ตามที่เกรซคีนักเขียน Godzilla Dominion กล่าวไว้ Tiamat มีส่วนในการสังหารเผ่าพันธุ์เดียวกันของคอง โดยในภาพจะเห็นถึงกะโหลกศีรษะปรากฏอยู่ในถ้ำของก็อดซิลล่า และสิ่งนี้อาจจะรวมถึงการที่ตัวของมันนั้นได้เข้าต่อสู้กับไททันตัวอื่นๆอีกมากมายในอดีต เรามาดูการปรากฏตัวของ Tiamat กันครับ ใน Godzilla King of the Monster Tiamat อาศัยอยู่ที่ Outpost 53 ใต้ภูเขาสโตนในรัฐจอร์เจียของสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในไททันจำนวนมากที่เริ่มโจมตีมนุษยชาติในปี 2019 ภายใต้การนำของคิงกิโดราต่อมาก็สงบลงเมื่อเมดิสันรัสเซลเปิดใช้งานออก้าที่สนามเฟนเวย์พาร์ค Godzilla Dominion เมื่อ Godzilla มาถึง Hollow Earth เพื่อมาอยู่ที่พักเก่าของมัน แต่ก็ต้องเข้าปะทะกับ Tiamat ที่เป็นเจ้าของใหม่ จนเกิดเป็นการต่อสู้ของอสูรที่ต้องการบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นตัวของก็อดก็สามารถทวงบ้านของตัวเองกลับมาได้ ในส่วนของ Tiamat ก็ต้องเสียที่อยู่ไปและออกตามหาที่อยู่ใหม่แทน ใน Godzilla X Kong The New Empire ภายในปี 2027 Tiamat ได้เข้ากางอาณาเขตอยู่ใต้เกาะคิวิโทยาของนอร์เวย์ที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งในมหาสมุทรอาร์กติก โดยที่อยู่ของ Tiamat ก็เป็นแหล่งเก็บพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลก เนื่องจากลมสุริยุที่มีประจุไฟฟ้าทำให้มันดูดซับไว้ แต่ก็โชคร้าย บ้านก่อนก็โดนไล่ เพิ่งได้บ้านใหม่มาก็โดนอีกแล้ว โคตรน่าสงสาร เมื่อก็อดซิลล่าเริ่มรวบรวมพลังงานเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ที่ทรงพลังกว่าเดิม มันก็ได้บุกเข้าไปในถิ่นของ Tiamat จนเกิดการต่อสู้กันอีกครั้ง และเป็นการจบชีวิตของมันลงไปอีกด้วย เอาจริงๆ ผมตอนไปดูก็คิดว่าแค่ไล่ออกไปเหมือนเดิม แต่พอมาอีกฉากหนึ่งถึงกับอุทานเลย แม่งโคตรเสียดายน้อง น้องทั้งสวยและเท่บาดใจผมมาก ผู้กำกับใจร้ายจัง น้องมีบทนิดเดียวเอง ไงถึงส่งน้องไปคุยกับกิโดล่าแล้วล่ะ แถมยังตัดซะเป็นข้าวหน้าปลาไหลเชียวนะ นอกเหนือจากนี้จะมีการปรากฏตัวใน Justice League vs Godzilla vs Kong ที่ตัวของมันนั้นได้ถูกเรียกมายังจักรวาล DC และเข้าอาละวาดแอตแลนติสจนเกิดความวุ่นวาย ซึ่งภายหลังจะมีก็อดเข้ามาจัดการ บวกกับอควาแมนปลดปล่อยคราเคนให้มาตะลุมบอนเพิ่ม อ้อเกือบลืมไป ในส่วนขยายของนิยายยังมีการบอกอีกว่า หลังจากที่ก็อดได้ฆ่า Tiamat แล้ว ดูเหมือนว่ามันจะรวม DNA ของ Tiamat เข้าไปในตัวมันด้วย และเหตุการณ์ในเกมคองเป็นเหตุการณ์หลังจาก Godzilla vs Kong นะครับ เรามาดูในส่วนของความสามารถกันครับ ความสามารถทางกายภาพ Tiamat ถือว่าเป็นไททันที่ทรงพลังมากอีกตัวหนึ่ง มันเคยฆ่าสปีชีส์ของคองมาแล้วในอดีต มันเกือบเอาชนะก็อดซิลล่าได้ แต่ก็มีเงื่อนไขคือต้องสู้ในน้ำเท่านั้น ถึงจะได้เปรียบ สามารถใช้ร่างกายในการรัดเหยื่อและลากลงไปในน้ำ โดยขนาดตัวและความแข็งแกร่งนี้อาจจะทำให้เหยื่อที่ไม่ระวังตัวเสียเปรียบหรือถึงขั้นตายได้เช่นกัน นอกจากนี้เกล็ดของมันยังคมอีกด้วย ขนาดที่สามารถสร้างบาดแผลให้ก็อดซิลล่าได้ ภายในเกมคอง Tiamat มีความคล่องตัวอย่างมากในการต่อสู้กับคอง ตัวของมันเคลื่อนไหวเร็วพอที่จะหลบหมัดของไอ้จ๋อได้ง่ายๆ ในด้านความทนทาน ใน Justice League Tiamat สามารถรับการโจมตีทางกายภาพจากทั้งก็อดซิลล่าและคราเคนได้ในระดับหนึ่ง ในเกม Kong Survival Instinct Tiamat สามารถต้านทานการโจมตีด้วยอาวุธต้านทานไททันจากไฮยีน่าของอลันโจนาได้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ นอกจากนี้มันยังฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วหลังจากที่คองผลักมันไปที่สะพานหลายครั้งระหว่างการต่อสู้ Phosphorus Ink ตัวของมันสามารถพ่นหมึกฟอสฟอรัสที่กัดกร่อนออกมาจากปากได้ ซึ่งเรียกว่าลมหายใจพิษหรือกรด ของเหลวดังกล่าวทำให้ศัตรูตาบอดและนำไฟฟ้าได้ ใน Godzilla Dominion มันใช้การโจมตีนี้เพื่อทำให้ Godzilla ตาบอดชั่วคราวด้วยการพ่นเพียงครั้งเดียว สีของการโจมตีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง โดยจะเป็นสีเหลืองใน Godzilla Dominion เป็นสีม่วงใน Justice League และเป็นสีแดงอมม่วงในเกม นอกจากนี้กรดของมันยังมีความอันตรายมาก ตัวละครอย่างเดวิดจะต้องหลีกเลี่ยงไม่งั้นจะได้รับความเสียหายจนถึงตายได้เช่นกัน ในการต่อสู้กับคอง การโจมตีนี้ได้ทำให้คองเซไปมาชั่วครู่ Hydrokinesis ตัวของมันสามารถสร้างกระแสน้ำวนในช่วงเริ่มต้นการต่อสู้กับกอดซิลล่าเพื่อลากมันลงไปในมหาสมุทรลึกได้ Electrogenic Cell ตัวของมันมีเซลล์ที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ จนสามารถทำให้มหาสมุทรเดือดและเกิดไอน้ำที่มองเห็นได้จากอวกาศ ใน Legend of the Monsterverse The Omnibus ยังระบุด้วยว่าความสามารถนี้สามารถสร้างพายุไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีพลังมหาศาลจนมองเห็นได้จากอวกาศ ภายในเกมคอง หลังจากที่ Tiamat ดูดซับพลังงานจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ร่างกายของมันจะเปล่งไฟฟ้าออกมา ก่อนที่จะว่ายน้ำหนีไป Titan Song ตัวของมันสามารถใช้ Vocal Folds เพื่อเลียนแบบเสียงของสิ่งมีชีวิตอื่น ใน Legend of the Monsterverse ความสามารถนี้เรียกว่า Titan Song เนื่องจากตัวของมันอยู่ที่ Monarch Outpost 53 มานานหลายปี มนุษย์จึงเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่มันสามารถเลียนแบบได้ แม้ว่าจะไม่สามารถพูดได้ก็ตาม โดยที่ความสามารถนี้ได้ถูกนำมาใช้ซ้ำภายในเกมคอง โดยที่เดวิดคาดเดาด้วยซ้ำว่ามันคือสิ่งที่ดึงดูดคองออกมาจาก Hollow Earth อันนี้ขอแถมให้นะครับ ลาฮามูเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์พิเศษที่ยังไม่ทราบชนิดหรือแหล่งข้อมูลอื่นๆ ดูจากรูปลักษณ์โดยรวมแล้วตัวของมันนั้นยังเด็กอยู่ ยังโตไม่เต็มที่ มีลักษณะคล้ายกับไททันนัท Tiamat มาก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่ไม่ได้รับการยืนยันบ่งชี้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีความสามารถในการพรางตัวโดยธรรมชาติ จนแทบจะมองไม่เห็น ในส่วนต้นกำเนิดและความสัมพันธ์กับ Tiamat นั้นยังคงไม่ชัดเจน ตัวต่อมากันครับ Abaddon เป็นไททันแมงมุมที่ถูกกล่าวถึงเป็นครั้งแรกบนแผนที่ในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monsters จากนั้นมันได้ปรากฏตัวให้เราเห็นชัดๆภายในเกม Abaddon ได้รับการตั้งชื่อตามทูตสวรรค์ที่มีชื่อเดียวกันจากวิวรณ์มีความเชื่อกันว่ามันเป็นผู้บัญชากองทัพตั๊กแตนจำนวนมาก และชื่อนี้มาจากภาษาฮีบรู มีความหมายว่าการทำลายล้างหรือหายนะ เมื่อทางโมนาดทราบถึงการมีอยู่ของมันจึงได้ตั้งชื่อและเรียกมันว่าไททันนัส Abaddon เรามาดูส่วนต่อมากันดีกว่าครับ Abaddon มีลักษณะคล้ายแมงมุมยักษ์ผสมกับกะโหลกศีรษะของมนุษย์ มีตาสีขาวขนาดใหญ่ 8 ดวง ส่วนหัวมีรูปร่างคล้ายขากรรไกรบนของมนุษย์ ใบหน้ามีรอยย่นดูน่าเกลียดน่ากลัว และส่วนที่เป็นโพรงจมูกอีกหนึ่งส่วนที่เชื่อมขาเข้ากับลำตัว คือโครงสร้างคล้ายเอ็นหลายเส้น Abaddon มีขาอีกคู่ที่เล็กกว่าบริเวณหน้าท้อง โดยการออกแบบตัวของมันดูเหมือนจะได้รับอิทธิพลมาจาก Clock Ridge Trapdoor Spiders เรามาลงรายละเอียดลึกเกี่ยวกับตัวของมันกันดีกว่าครับ ในอดีต Abaddon เป็นที่รู้จักของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ ตัวของมันอาจจะเป็นพื้นฐานสำหรับหนึ่งในลายเส้นนัสกา สันนิษฐานว่าคือแมงมุม ขออนุญาตเสริมนะครับ ลายเส้นโบราณนัสกา ตั้งอยู่ในทะเลทรายนัสกา ทางตอนใต้ของเปรูในภูมิภาคไอกา ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของลิมาประมาณ 400 กิโลเมตร และกระจายไปทั่วพื้นที่ประมาณ 500 ตารางกิโลเมตร ลายเส้นโบราณนัสกา ถูกสลักลงบนพื้นทะเลทรายและมองเห็นได้ดีที่สุดจากทางอากาศ ตั้งอยู่บนที่ราบสูงระหว่างเมืองนัสกาและพาวปา เรากลับเข้าเรื่องกันดีกว่า เห็นได้ชัดว่าอาณาจักรอินคาในยุคหลังมองว่า Abaddon เป็นภัยคุกคาม เนื่องจากจารึกของชาวอินคาที่ถูกค้นพบโดยโมนาดภายในถ้ำใต้เส้นนัสกา เป็นการเตือนถึงไททันตัวนี้ ตามคำบอกกล่าวของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไฮยีนา จารึกโบราณของอเมริกาใต้อาจจะเป็นจารึกเดียวกันกับของโมนาดที่ถูกค้นพบ และอาจจะแปลได้ว่า คุณไม่สามารถซ่อนตัวได้ ความชั่วร้ายของ Abaddon มองเห็นได้ด้วยดวงตาที่รู้แจ้ง 8 ดวง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตั้งสมมติฐานว่า มีหลักฐานที่บ่งชี้ถึง Abaddon เป็นต้นกำเนิดของแมงมุมทุกสายพันธุ์บนโลก เรามาดูความสามารถของมันกันครับ Webbing Abaddon สามารถทอใยได้เหมือนแมงมุม มันใช้ใยเหล่านี้เพื่อจับเหยื่อ รวมถึงใช้ในการป้องกันจากศัตรูอีกด้วย Burrowing ตัวของมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบขุดอุโมงค์ใต้ดิน ซึ่งทำให้มันเดินทางไปทั่วโลกได้ มันยังอาจใช้อุโมงค์เหล่านี้เพื่อซ่อนตัวอีกด้วย ประกอบกับความสามารถในการอยู่นิ่งเฉยได้นานถึงหลายศตวรรษ Proliferation อาบัดดอนมีถุงไข่ภายในที่ฟักออกมาเป็นสายพันธุ์ที่เรียกว่า Plague Weaver โดยจะเก็บไข่ไว้ในร่างกายของมันจนกว่าจะโตเต็มที่ หลังจากนั้นไข่จะออกมาจากเบ้าตาของทรวงอกที่มีลักษณะคล้ายกะโหลกศีรษะ กองทัพ ตามคำบอกเล่าของโมนาด อาบัดดอนเป็นเหมือนผู้บัญชาการกองทัพของพวก Plague Weaver โมนาดเชื่อกันว่าการศึกษาเกี่ยวกับพวกมันอาจจะช่วยให้สามารถพัฒนาเทคโนโลยีได้ นอกจากนี้ยังพบเห็นแมงมุมขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนแม่ม่ายดำอีกด้วย ซึ่งแตกต่างจากตัวอื่นๆ โดยที่ตัวของมันจะคลานไปมาในบริเวณที่ใกล้กับอาบัดดอน แม้ว่าจะยังไม่ชัดเจนว่ามันเป็นทหารหรือไม่ ทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไฮยีน่ายังตั้งสมมติฐานอีกว่า อิทธิพลของอาบัดดอนอาจขยายไปถึงแมงมุมทุกตัวบนโลก ซึ่งรอคำสั่งของมันอยู่ เรามาดูเรื่องน่ารู้ของมันกันครับ 1. Tiamat ถูกพบใน Outpost 53 ซึ่งเป็นไปได้ว่ามาจากภาพยนตร์เรื่อง The Beast from 20,000 Fathom ในปี 1953 2. Tiamat เป็นไททันใน Monsterverse ที่มีความยาวลำตัวเป็นอันดับ 2 โดยมีความยาวอยู่ที่ 847 เป็นรองเพียงนากิกะ ที่มีความยาวอยู่ที่ 898 เท่านั้น 3. ในบรรดาไททัน 11 ตัวใน Godzilla King of the Monster ซึ่งปรากฏตัวเป็นชื่อบนจอมอนิเตอร์ แต่ไม่ได้ปรากฏตัวให้เห็นจริง Tiamat เป็นไททันตัวแรกที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์ Monsterverse เรื่องอื่นๆ 4. อาบัดดอนไม่ใช่สัตว์ขาป้องตัวแรกของ Monsterverse ที่มีการออกแบบโดยใช้กะโหลก เนื่องจากก่อนหน้านี้มี Skull Ant ออกมาก่อนหน้านั้นเมื่อต้นปี 2024 5. การออกแบบของอาบัดดอนมีความคล้ายคลึงกับ Skulltula จากซีรีส์วิดีโอเกม The Legend of Zelda ซึ่งทั้งคู่ก็เป็นแมงมุมเหมือนกัน และมีอวัยวะบางส่วนที่เป็นกะโหลกเหมือนกันอีกด้วย 6. อาบัดดอนหลับไหลอยู่ที่ Outpost 77 ใต้ Devil Tower รัฐไวโอมิง อาจจะเป็นการอ้างอิงถึงภาพยนตร์เรื่อง Close Encounter of the Third Kind ในปี 1977 และนี่ก็คือ Tiamat และอาบัดดอน ก่อนจากกันไปในวันนี้ช่วยบอกเราหน่อยครับว่าชอบอะไรในตัวของ2ไททันนี้บ้าง หรือคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่ช่องเราจะมานำเสนอ ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ